มาดามมาตรวจบ้านแถวลาดพร้าว จุดสำคัญของบ้านหลังนี้ก็คือบ้านที่มีหน้าบ้านต่ำและหลังบ้านสูง แต่บ้านหลังนี้ไม่ผิดฮวงจุ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่ผิดนะคะ และบ้านหลังนี้เนี่ยมีจุดห้องน้ำนะอยู่แค่จุดเดียวก็คือบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ และมีจุดผิดฮวงจุ้ยนะคะภายนอก รวมถึงนะคะภายในห้องนอนเนี่ยซึ่งนะคะมีคนนอนอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยหลายคนนะคะมีเจ้าบ้านแล้วก็มีเพื่อนของเจ้าบ้านด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดตำแหน่งให้ถูกต้องนะคะ รวมถึงการจัดตำแหน่งการวางหิ้งพระที่เราจะต่อเติมหิ้งพระขึ้นมานะคะ ว่าตำแหน่งไหนถึงจะถูกต้องลำดับชั้นของการวางพระนะคะ ถึงจะถูกต้องมีลักษณะแบบไหน รวมถึงนะคะห้องนอนของแขกนะคะ เราจะจัดอย่างไรนะคะ ให้แขกเนี่ยมีบารมีน้อยกว่าเจ้าบ้านนะคะ และจัดอย่างไรนะคะ ให้ตอบโจทย์การใช้งานและแก้ไขให้น้อยที่สุดนะคะ รวมถึงนะคะในจุดที่มาดามเคยเกริ่นไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นว่าพื้นหน้าต่ำหลังสูงที่ไม่ผิดฮวงจุ้ยมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือ เข้าบ้านบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยพื้นต่ำลง และบริเวณที่พื้นต่ำลงเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ในบริเวณนั้น แต่ที่สำคัญก็คือประตูห้องน้ำหันไปทางหลังบ้าน แต่ในส่วนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำการแก้ไขนะคะ เพราะว่าบริเวณที่มีห้องน้ำเนี่ยพื้นต่ำลงไปเรียบร้อยแล้ว และเป็นพื้นที่ต่ำกว่าพื้นภายในตัวบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสซับที่ไหลเข้าไปในประตูห้องน้ำนี้ไหลเข้าไปในห้องน้ำนี้แล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะย้อนกลับออกไปได้นะคะ จึงทำให้กระแสซับไหลและหมุนเวียนอยู่ในบริเวณนี้ จึงเป็นสาเหตุทำให้บ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านหน้าต่ำหลังสูง จึงไม่ได้ผิดหลักฮวงจุ้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าบ้านทุกหลังที่มีลักษณะพื้นหน้าต่ำหลังสูงจะต้องถูกต้องเสมอไปนะคะ จะต้องนะคะเป็นการตรวจนะคะเฉพาะหน้างานจริง และการตรวจฮวงจุ้ยไม่มีสูตรสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าบ้านทุกหลังที่มีหน้าต่ำหลังสูงจะต้องถูกต้องเหมือนบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจฮวงจุ้ยจะต้องวิเคราะห์หน้างานจริง แล้วก็ปรับแก้นะคะให้ตอบโจทย์การใช้งานและถูกหลักฮวงจุ้ยค่ะ